สร้างตัวตนคนนิเทศ Creating Yourself
พบกับผู้เข้าแข่งขันคนแรกได้เลยค่ะ
จงฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังร่างกาย ฟังจิตใจ
อย่าให้สิ่งต่างๆ หรือว่าคำพูดต่างๆ มาเบียดเบียนความเป็นตัวคุณครับ
จากวันแรกครูสัมผัสหลายๆคนเนาะไม่กล้าเลยอะบางคนแบบโหแบบมือสั่นไม่กล้าพูดเลยแต่ว่าคนที่ไม่วิ่งหนีไปซะก่อนไม่กลัวไปซะก่อนถ้าผ่านกระบวนการหลายๆอันหลายๆเวทีครูเชื่อว่าจบปลายทางเขาอาจจะไม่ได้แบบโหเป็นนักพูดที่เก่งนะแต่ทุกคนอะอย่างน้อยอะเริ่มพูดดีขึ้นกล้าที่จะสบตาผู้อื่นแล้วก็เล่าเรื่องเป็นซึ่งก็เป็น skill แรกที่ครูอยากจะให้เด็กนิเทศทุกคนเป็น
เวทีวันนี้เป็นเวทีที่ทำให้ทุกคนมีความกล้าได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ได้เล่า story แล้วก็ได้แสดงทักษะของการสื่อสาร
ด้วยกระบวนการเรียนการสอนที่เรามุ่งเน้นให้เขาได้ทำจริงปฏิบัติจริงตั้งแต่ปีหนึ่งผ่านกระบวนการอันเข้มข้นเนี่ยเราเห็นเลยว่าเขามีศักยภาพ
สิ่งที่ดีสำหรับนิเทศทอล์กมากที่สุดก็คือนักศึกษาจะได้ประสบการณ์จากการพูดครับทำให้นักศึกษาได้ทราบว่าเวทีขนาดใหญ่นั้นมีลักษณะยังไงพร้อมสำหรับการก้าวไปสู่การพูดในเวทีที่ใหญ่ขึ้น
ไม่ใช่แค่พูดดีพูดเก่งอย่างเดียวครับแต่ว่าจะต้องเป็นคนที่สามารถนำเรื่องราวที่อยู่รอบๆตัวจะเป็นเรื่องของตัวเองเรื่องที่ตัวเองได้ประสบพบเจอมาเนี่ยนะครับนำมาพูดแล้วก็สื่อสารไปยังผู้ฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพและที่สำคัญ เรื่องที่พูดนั้น จะต้องเป็นเรื่องที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนได้
การสื่อสารเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเข้าสังคมการคบค้าสมาคมอะไรใดๆมันก็เป็นการสื่อสารทั้งหมดเลยค่ะ
ความสุขเนี่ยอยู่ที่ตัวเราคิดชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้นความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองค่ะ
อยากให้ลองทำนะครับสิ่งที่ชอบมันไม่ได้ผิดหรอกครับถ้าคุณทำแล้วมันจะพลาดคุณแค่ลองทำใหม่แล้วคุณก็จะพบความสุขกับการที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณชอบครับ